เราต้องเล่นแบบเร็วๆเร็วบ้าง
วีบ มา
อ๋อ
กำ
ก็ลักเลอร์
เขาเธอเลยนะจัวผมเริ่มก่อนมั่ง ไลท์ปอนจัวจบเทิร์น
เดินจัวเกียร์เกียร์สามละ ไลชาเบลตัวหนึ่งตัวเริ่ม
อุ้ยโหฮิตไม่ได้ฮิตก็ได้
อ่ะ นี่จะฮิตไหมสิบหก
เข้าเข้าเข้า
ฮิตจัว
อ่ะ
อียังสวย
เอ้ยโถ
ฮิตจัว
เนี่ยตัวเท่เขาเทิร์นจัว
เออนะ
เอ่อไรอากเน อากเนลอากเนบาสสกิลเมื่อลงแวนเนี่ย บาสหนึ่งแล้วก็แล้วก็ค้นหาปอนเกาจากเด็ก ซูเปอร์คอร์ปอนเก้าปอนเก้าอยู่ไหน
คุณลืมเหรอมันผมได้อะไรได้เมื่อกี้น่ะ
ไม่ได้มองเลย ได้แหละ
ไม่บอกไม่บอก
อ๋อเบอร์เซิร์ชหลอดดากอนปะ
แน่นอน
เดี๋ยวคอให้สองใบเลย เอ้ยการ์ดการ์ดการ์ด การ์ดยับ
มา
มาขอชาร์จดีๆหน่อย
โซเซฟ ชาร์จโซเซฟไปผมเรียงไว้แล้วเฮ้ยในในแพนเตอร์
วิไม่ใช่
อ๋อไม่บวกพลังนี่หว่าใช่ใช่
อืมคนนี้บูทถ้าเป็นไฮบริดบูทบวกสามพันด้วย
เข้ามาเลย
ตูมดอพลังแวนจั่ว
โอ้โหแล้ว คีพลังแวน
จบเทิร์น
Stand and draw เพื่อเซิร์ฟหลอดดากอนสกิลคาร์บัสสวัสดีทายปอนเจ้า
วิ มันดุเดือดเหลือเกิน
ลองช่องไว้ในจุดหนึ่งสกิลของคนนี้เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น แล้วก็คีย์ก่อนใช้ดีปะผมขอไม่ใช้แล้วกัน
วิเก็บบ่
หรือว่าใช้ดีปะ
ไม่รู้
คนไม่มีอากาศแล้วนี่แน่ <laughs> เจอกันอีกแล้ว
โดนแหงแล้ว
อืม เบอร์เซิร์ฟไป คนนี้ไม่มีอากาศบวกห้าพัน
โอเคทิกเกอร์หยุดโลกไหม
โอเคเอาแวนที่ก่อนเลย
เข้าเลย
<laughs> สิบแปด นี่ไงล่ะคีแวนเอ้ย อื
อื
ม
ม
เอาคนนี้กัน
นาเคีย
ไม่คีแวนนะฟังคนนี้
โอเคทิกเกอร์สองใบหยุดโลกไปลูก
เฮ้ยเอาเลย
ใบที่หนึ่งไม่มีทิกอ้าว
โอ้โห
อ้าว
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย อ้าว
<laughs> คนนี้เรียนมากกว่าบวกสามพันยี่สิบสาม
โอ้ยอยากกลับกลับไม่ได้ ปล่อย ปล่อย
สิบสามนะ
งู
เฮ้ย จบเธอแล้ว
โหมันกาดยากเหลือเกิน เล่นใส่ต้องทำใจกันดีๆนะหัวใจอาจจะวายตายได้ เอ้า ทำไมทำแบบนี้
อะไรกัน
เดี๋ยวทะเลาะเองมือกี่ใบเลย
เจ็ดใบ
มือเจ็ดใบผมอยากทำโซสิบนะทุกคนผมไม่อยากเล่นแบบ ไลท์ครับ โอเคฟอร์แบนฟอร์ทูด้วย มือกี่ใบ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 
เจ็ดใบ
เยอะจัง เดี๋ยวเรากดเตรียมตัวดีกันเนาะ คอมารอนเทคแวนเมื่อมีเรียกาศลงแวนมีเรียกาศไปอื่นลงนะแวนจะได้พลังเพิ่มขึ้นสามพัน
มาเป็นหนึ่งครั้งนะครับ
คอมารอน นี่คอ
โอเคสองครั้ง
Holding Angel สกิลเมื่อมียูนิตตกช่องเดียวกันอยู่แถวเดียวกับมารอนบาสหนึ่งจวนหนึ่ง
บวกสามพัน
เย่ จากนั้น call อากาเนะ skill อากาเนะเมื่อลงช่อง van rear blast หนึ่ง ค้นหาปอนเกาจากกองการ์ด superior call superior call ปอนเกา
อืม เอาทีละตัวก่อนเอาคู่นี้ก่อนแล้วกัน จากนั้น skill ของปอนเก่าชาร์จฮิว
ฮะ
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่จากนั้นเทคของแวนต่อเห็นโดนไปอีกสองตัวก็บวกไปสองรอบสามพันสองรอบก็เป็นสี่รอบ
จากนั้น call เพียวไบยูนิคอนเทคของเพียวไบยูนิคอนแถวหน้ามี
โอเค ห้ารอบ
rear guard สามใบหรือมากกว่าได้ชาร์จหนึ่ง อุ้ย
เอ้ยแต่ไม่เป็นไรไม่ใช่ฮิว
แล้วก็ถ้าเกิดมี unit ห้าใบขึ้นไปบวกห้าพัน
บวกแรงแวนบวกไปอีกหมื่นห้า
โอเคมาตีเลยดีกว่าปะอย่าไปหยอง อันนี้เป็นสิบห้าเนาะเพราะมีสาม stack stack ละสามพัน แล้วก็จะบวกของตัวเพียวไบที่บวกพลังเพิ่มขึ้นอีกห้าพันก็จะเป็นสองหมื่น ก็จะเป็นยี่สิบสี่สิบ
เข้าเลย
สองคิ คิคิ
เข้าเอ้ยเดี๋ยว <laughs> อะไรวะ
เอานะ
อืม
twin drive second
มีเดน
draw
อ๋อ
พลัง holding จวดหนึ่งครับ
สามคนนี้เนาะ ของแดมหนึ่ง ฮิวฮิวไม่ได้พลังแวน
อุ้ยยังใช้ฮิวอยู่ อืมงั้นก็นี่ไปเลยยี่สิบเอ็ด เพราะว่าอาร์นี้บอกว่าถ้ามีเผ่าไฮบริด boost ให้ตัวเองบวกสามพันขอห้าพันจ่ายมาซะ
เซฟ
ตี สิบเจ็ดยี่สิบสามสิบขอหมื่นห้า
หมื่นห้า
เมื่อจบ turn skill ของ holding ทำงาน blast หนึ่งมี unit ห้าใบขึ้นไปเอาตัวเองเข้า soul จั่วการ์ดสองใบ
โอ้จั่วสดชื่น
จบ turn ละ อันนี้คือสายรองที่โคตรจะมัน
มา นี่ก็สายรองเหมือนกันจั่วหนึ่ง ผมขอไลฟ์ขั้นสุดยอด ไลฟ์
ยังเผาบอร์ดไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ ในดัสดราก้อนผมขอฟอสสองแล้วกัน
นะฟอสสอง
เพราะว่าคุณมีสี่แดบแล้ว
ไม่เอา
ผมขอคิดกันเอาไว้ช่องไหน
ไป
เอาไว้ช่อง ช่องไว้แล้วกันนะ สกิลทำงานลงมาโซบัสหนึ่ง เปิดเจ็ดหาเบสบัสเตอร์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอีกใบหนึ่งเจ็ดเจอเบสมาสเตอร์แล้ว บวกห้าพัน
เอ๋เอ๋
นี่มันตัวรองตัวรองยืนแวนนี่นา
พระเอกกำลังจะมาใน turn หน้า
เฮ้ยมาเดินหน้าครับ
พลังสองมือนี่ไม่เกี่ยวนะทุกคน
โอเคบวกห้าพัน
อันนี้คือคลิปโคตรเลียวไม่มีแก้เดี๋ยวบอกเลย
โอ้ย พี่กันเครียดอยู่ อ่า สแปมดีกว่าสกิลลงมาคาร์บัสหนึ่ง คอเกียร์รันจากกอง คู่หูจงออกมา ที่ที่ทิกเกอร์หน่อย มีตัว retire เลยอะ เหนื่อยเนี่ย
โอ้ยร้องเหนื่อยไอ้คนโอกาสไม่ได้คนเหนื่อยเลยเนี่ย
ลง มา
มา
battle
สปิริต
เดี๋ยว อันนี้สองหนึ่งสองหก
แมวแมวไม่เสี่ยงดีกว่าผมอยากใช้ท่านั้นแหละ
สองหกสองคีนะ
ผมอยากใช้ท่านั้นแหละผมไม่สนใจละ
เช็ค draw trigger มานี่แบบนี้
โอ้ย
พลังน้องขวามือ จำชื่อไม่ได้จุดหนึ่ง ดอยใบไป ไม่ไม่ใช่
ใจสั่นเลยใจสั่นเลย
เช็คนิดหนึ่งดิ ผมขอข้างคุณละกันสิบเจ็ด
มันต้องฮิตปะ เกี่ยวไหมให้ฮิตข้าง
ต้อง hit van ต้อง boost เมื่อโจมตีฮิตในการต่อสู้ที่มี
เนาะ
boost เอ้ย boost hit ใครก็ได้
อ่า
อ่าตีค่ะ
อร่อยเลยกาด ตีแวนเข้า ตีข้างก็เข้าเข้าเข้าเลย
ตีข้าง แต่ไม่มีเทคคนนี้กาเทคคนนี้จวดยังไงล่ะ อีกฝ่ายถูก retire
เมื่อกี่ใบ
ในตอนนี้มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีเก้าใบ
โคตรจะเยอะ
แล้วก็มีสิบนิ้ว
Stand and draw
เล่นมุกอะไรวะเนี่ย
Oh my god oh baby ไลท์มาเลยพระเอกของผม Soul Saver Dragon
โอ้ยผมต้องรอดไปเทิร์นหน้าให้ได
Gift for for two ครับ
้ สารลองสู้กันมันๆอย่างนี้นี่เอง
คอโพมิเดนสึสกิลโพมิเดนเมื่อลงฮะช่องเรียชาร์จหนึ่ง
โอ้ยคุณ
สกิลมารอนบาร์หนึ่งจวนหนึ่ง
คุณเอาโซมาเลย โชว์ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าใบ
และนี่ก็คือใบที่สิบของผม
เขาบอกว่าลงมา
คอ ไดอาร์คอนิกดากอน
มีเพื่อนอยู่ได้ชาร์จหนึ่ง
อืม
โอ้ยสิบใบแล้ว โอ้ย skill Vanguard soul blast ห้าบวกหมื่นห้าทั้งสนามแล้วก็กดไปสองรอบไม่ติดหนึ่งครั้งเลย turn
บวกสามหมื่น
เท่ากับว่าแถวนึงจะบวกคนละ
หกหมื่น
หกหมื่น
ยังไม่หมดเทคของโพมิเดนฮะเมื่อมีการ soul blast จะนับใบหนึ่งออกใบละห้าพัน soul ไปสิบใบบวกห้าหมื่นครับ
โอ้โหเท่ากับคนนี้บวกไปหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
แถวเดียวนะแค่คอลัมน์เดียว
โอ้โหแค่นี้ก็แรงแล้วหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
แต่ผมเห็นคุณมีพีจี
มีแค่ใบเดียวปะวะ
<laughs> ไม่รู้
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นับไงวะเนี่ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นอ่า นับไงวะเดี๋ยวก่อน
อืม
เดี๋ยวก่อนไม่เคยนับมัน
อันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นคอลัมน์เนาะหกหมื่นแล้วก็อันนี้เป็นของตัวเองอีกห้าหมื่น โอเคแบบนี้
ผม พี จี เนี่ย
ถ้าได้คีย์ก็จบไม่ได้คีย์ก็ตุย
โอ้โหแล้วเมื่อกี้ soul blast ไปเอ้ยในโซนี่ไม่มีคีย์สักใบเลยนะ
บูลตีฮะเป็นยี่สิบ ยี่สิบแปดสิบ
โอ้สิบ
แปดสิบสองคีย์ไม่ชาร์จ
ไม่ชาร์จด้วย
อาชาร์จก็ได้เป็นพิธี
โอ้ย double unit เขาบอกว่าไม่ติดสามารถชาร์จหนึ่งได้
จะทำหรือไม่ทำก็ได้
เข้ามา
twin drive first check draw พลังข้างนี้
โอ้ ไม่ให้ครั้งนี้เหรอ
เดี๋ยวโดน พี จี เดี๋ยวหยุด <laughs> จวดก่อนอุ้ย
โอ้ยลุ้นโอ้
คี โอ้
ตายสามขี
คีพลังข้างนี้ฮะ
โอ้ไม่รอดอ่ะโดน
ต้องได้ final heal
โอ้ยไม่ได้ มาผิดใบพลังแบนก็ช่วยอะไรเนี่ย
สายพลังลองตีเป็นแสนเลยเหรอพี่
โอ้ขอร้องนะให้ผมเล่นหน่อยเอ้ยเฮือจบแล้วเรียบร้อยครับผม
เกมแรกถ้าเกิดสายเนี้ยเริ่มหลังเขาจะเสียเปรียบนิดหน่อย แต่ว่าจะมีตัวมาช่วยแก้เผ็ดเอา
ถ้าเกิดสมมติว่ารอดไปได้นะคุณก็จะโดนเบสมาผม
เผาเรียว
โดนเผาบอร์ดแล้วก็คู่สแตนด้วยขึ้นครบมีประโยชน์
แต่ว่าถึงผมจะโดนใช่ไหมแต่ถ้าผมมีคนนี้ คนนี้ผมใส่มา คนนี้เขาจะบอกว่าเขาเป็นแอคเนาะบาสหนึ่งโซสามเขาจะคอได้ตามจำนวนเรียกาศที่ว่างอยู่ ได้บอร์ดคืน
โอเคประมาณนี้เกิดเล่นผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอสายรอโคตรโหด